ตำรวจเฮติจับตายมือสังหารประธานาธิบดี สี่ รายจับเป็น สอง ราย เม็กซิโกซิตี้ แปด กรกฎาคมซินหัว ลีออนชาวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของเฮติเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้จับกุมมือปืนสอง รายที่ต้องสงสัยว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ลอบสังหารโชเวอร์แนล มอยส์ประธานาธิบดีเฮติ ขณะพักอยู่ในที่พักอาศัยเมื่อช่วงเช้ามืดของวันพุธ เจ็ด กรกฎาคมขณะที่ผู้ก่อเหตุอีกสี่ รายถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตแล้วระหว่างการจับกุม ข้อมูลจากชาวโคลโจเซฟรักษาการนายกรัฐมนตรีเฮติและเจ้าหน้าที่อื่นๆระบุว่า ปฏิบัติการข้างต้นดังนำไปสู่การปล่อยตัวตำรวจสาม นายที่ถูกกลุ่มมือปืนลักพาตัวไประหว่างเหตุโจมตีที่บ้านพักของประธานาธิบดีด้วย ก่อนหน้านี้ ฟรองเอ็กซองทูส แฟรนซ์เอ็กแซนทัสเลขาธิการแห่งรัฐด้านสื่อมวลชนได้แถลงผ่านทวิตเตอร์ว่า บรรดาผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมหลังการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างดุเดือดในเขตเปเลแรง ย่านที่พักของมอยส์ในช่วงบ่ายก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกา เพียงไม่นานราเดล อองรีเกส เรเดล เฮนรีเกส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและการสื่อสาร กล่าวในการบรรยายสรุปว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นชาวต่างชาติที่พูดภาษาสเปนและอังกฤษ แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสัญชาติหรืออัตลักษณ์ของพวกเขา รักษาการนายกรัฐมนตรีเฮติย้ำว่าหลังเหตุลอบสังหารที่เกิดขึ้น สถานการณ์ความมั่นคงของประเทศ ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุม พร้อมเสริมว่ามีการสืบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์และการเคลื่อนย้ายศพของโมอิดไป ยังห้องเก็บศพในกรุงปอร์โตแพรงซ์เมืองหลวงของเฮติแล้ว มีรายงานเกี่ยวกับมาร์ตีน มอยส์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุโจมตีดังกล่าว โดยระบุว่าเธอพ้นขีดอันตรายแล้ว หลังถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในไมอามี รัฐฟลอริดา หลายชั่วโมงก่อนหน้านั้นโจเซฟยังขอให้ฝ่ายค้านร่วมประณามการลอบสังหารครั้งนี้ ซึ่งเขาระบุว่าโชคดีที่ฝ่ายค้านหลายส่วนเข้าร่วมการประณามด้วยเช่นกัน